ตอนนี้แหละคือช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย ดูเหมือนว่าเมแกนและพอลลี่จะโชคดี แจ็คกำลังรอแฟนของเขาอยู่ เธอมาแล้วล่ะ เธอสวยมากเลยเนาะ วันนี้อากาศเหมาะกับการไปเดินเล่นมากเลย โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาคุกเข่าด้วยเหรอนะ ฉันว่าเขาต้องขอฉันแต่งงานแน่เลยอะ โอ้ เสื้อรองเท้าของผมหลุดนะครับ นี่มันน่าอายจัง พอลลี่รออยู่ แต่ฉันไม่มีแหวนนะสิ ใช้อันนี้แทนแหวนได้หรือเปล่านะ ไหนลองดูหน่อยสิ คุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ แต่งค่ะ แต่งแน่นอนค่ะ แต่งค่ะ เย้ นี่มันอะไรกันเนี่ย งั้นเราไปร้านเช่าชุดกันดีกว่า แจ็คไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย ว้าว มาร์ตินกำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ของเขาอยู่ แต่เขาต้องให้คุณพนักงานเสิร์ฟช่วยด้วยล่ะ คุณเห็นสาวสวยคนนั้นไหมครับ ผมซื้อแหวนมาให้เธอ แต่ผมต้องการให้เธอเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ แบบซ่อนแหวนไว้ในแก้วอะไรแบบเนี้ย เข้าใจแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ทุกอย่างต้อง perfect แน่นอน มาแล้วจ้าที่รัก คุณรอนานหรือเปล่าครับ อาหารมาแล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ แล้วแก้วน้ำพวกนั้นอยู่ไหนล่ะ โอ้ ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาแล้วล่ะ อ๋อใช่ มันต้อง work แน่นอน แหวนเพชรอยู่ในแก้วแล้วล่ะ แค่ต้องอย่าสลับกันนะ เครื่องดื่มของคุณมาแล้วครับ หวังว่าเขาจะไม่ลืมใส่แหวนลงไปนะ แน่นอนครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะ ดื่มให้อร่อยนะครับ อุ๊บ ผมสำลักอะ ที่รัก เกิดอะไรขึ้นหรอ ดีขึ้นแล้วเหรอครับ ว่าแต่แหวนอยู่ไหนนะ โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีบางคนสลับแก้วกันอีกแล้วล่ะ โชคดีที่มาตินเขามีแพลนดี นี่ของคุณครับ โอ้พระเจ้า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะมันใหญ่มากเลย แหม แบบนี้คุณจะปฏิเสธได้ยังไงกันเล่า คุณพนักงานเสิร์ฟเขายังชอบเลย ทั้งชีวิตเนี้ย เขาคงไม่มีเงินไปหาซื้อแหวนแบบนี้ให้ภรรยาของเขาหรอก มาตินเขาก็ร้องไห้เหมือนกัน มันเป็นน้ำตาของความสุขน่ะ เออ ดูพวกเขาสิ นี่แหละคือความรัก งานแต่งงานก็มักจะเริ่มต้นด้วยการดูรายชื่อแขก พวกเราจะเชิญเขาให้หมดเลย ว่าแต่คนนี้ใครนะ
อะฮะ
เสียใจด้วยนะ คุณชวนทุกคนไม่ได้หรอก เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาเลือกการ์ดแต่งงานกันดีกว่า อันนี้ก็น่ารักดีนะ ใช่ ดูมีสไตล์แล้วก็ตลกดีด้วย เอาอันนี้ดีไหม อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าเงินคงจะไม่พอ น่าผิดหวังสุดๆเลยล่ะ เฮ้ย อย่าร้องสิครับ นี่เช็ดน้ำตาของคุณก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกระดาษทิชชู่เหรอ เราใช้มันเป็นการ์ดเชิญงานแต่งได้ไหมอะไอเดียนั้นเจ๋งไปเลย ถูกแถมยังสวยมากด้วย งั้นเรามาเขียนกันเลยนะ ใช่ มาทำกันเลย การทำเองด้วยมือมันทำให้ดูอบอุ่นกว่าไปซื้อที่ร้านเยอะเลยนะ โอเค พวกเราทำกันเสร็จแล้วล่ะ เอาไปให้พวกเขากันดีกว่า โอ้ เควิน อย่าลืมมางานแต่งของพวกเรานะ
Hmm?
นี่มันทิชชู่เหรอ
Oh.
โอ้หวัดดีจ้า อย่าลืมมาปาร์ตี้กับพวกเรานะ นี่มันไม่น่าเชื่อเลยล่ะ ยังไงมันก็ work แล้วเนาะ
Hmm.
เงินสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง แบบนี้คงจะพอละมั้ง เขียนชื่อผู้เข้าร่วมงานลงไปในแบงค์แบบนี้เลย เยี่ยมไปเลยล่ะ เมแกนกำลังเช็ครายชื่อของแขกผู้ร่วมงานอยู่ จากนั้นก็ส่งเข้าแผนกบรรจุ เธอจะเตรียมมันใส่เข้าซองจดหมาย ปิดผนึกมัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทุกคนในรายชื่อก็ได้รับการ์ดเชิญมางานแต่งเรียบร้อย ที่รัก พวกเราใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ ขอแบงค์ใบใหม่อีกสัก 2-3 ใบสิคะ เจ้าสาวทุกคนก็ต้องใส่ชุดแต่งงานกันทั้งนั้น คุณสามารถหาไอเดียเจ๋งๆได้ในนิตยสารเรื่องการแต่งงาน ว้าว ชุดนี้สวยมากเลยล่ะ ชุดนี้ก็ดู perfect เหมือนกัน ตอนนี้ฉันก็แค่ต้องลองทำมันด้วยกระดาษทิชชู่แบบนี้แหละ มันมีประโยชน์มากเลยนะ ต้องเอาชิ้นนี้ไว้แบบนี้ แล้วก็ชิ้นนี้แปะไว้ตรงนั้น ฉันพร้อมจะเป็นเจ้าสาวแล้วล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้สวัสดีค่ะคุณย่า พอลลี่ หนูใส่ชุดอะไรของหนูน่ะ ดูเหมือนว่าคุณย่าจะไม่ค่อยชอบชุดที่ทำมาจากกระดาษทิชชู่เท่าไหร่นะ มาดูกันดีกว่าว่าย่ามีอะไรมาด้วย กล่องสมบัตินี้ไม่ได้เปิดมาหลายปีแล้วล่ะ มีอะไรอยู่ข้างในกันนะ ว้าว นี่มันชุดแต่งงานของคุณย่านี่นา มันสวยมากเลยอะคุณย่าเก่งที่สุดเลย ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อหลานสาวของฉันอยู่แล้วล่ะจ้า มันดูวินเทจมากเลย หนูดูเป็นยังไงบ้างคะ อย่างกับเจ้าหญิงเลยจ้า แต่ต้องเอานี่ออกก่อน ใส่ไข่มุกเข้าไปดีกว่านะ มีเครื่องประดับด้วยเหรอ นี่แหละคือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของพอลลี่เลย แล้วชุดนี้ล่ะคะ เมแกนกำลังดูชุดเจ้าสาวของเธออยู่เหมือนกัน ไม่มีทาง ก็ยากสักหน่อยที่จะทำให้เมแกนพอใจ เธอไม่เคยชอบอะไรเลยล่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันต้องการอะไรที่มันดูพิเศษสักหน่อยน่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ ฉันแค่ต้องขอวัดตัวคุณนิดหน่อยนะคะ ขอเวลา2 นาทีค่ะ ตอนนี้คุณลองไปเปลี่ยนชุดได้เลยค่ะ มันต้องพอดีแน่นอน คุณดีไซเนอร์ทำงานของเธอได้เยี่ยมมากเลยล่ะ
Mm.
เป็นไงบ้างคะ คุณชอบไหมคะ มันสวยมากเลยล่ะ สาวสุดร่ำรวยชอบมากๆเลย ขอบคุณนะจ๊ะ
Wow.
ดีจังเลยที่มีลูกค้า VIP แบบนี้ แล้วทรงผมในวันแต่งงานต้องทำแบบไหนกันนะ แบบนี้ดูไม่ดีเลยอะไหนฉันลองปล่อยผมดูหน่อยสิ ฉันไม่มีเงินไปซาลอนหรอกนะ เลยต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แล้วถ้าเกิดมัดไว้แบบนี้ล่ะ แบบนี้ก็ไม่เห็นจะสวยเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ เอาชุดของเจ้าบ่าวแล้วก็กรรไกรมาแบบนี้ แล้วคุณก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นผ้าคลุมผมได้แล้วล่ะ คุณชอบไหมคะ คุณสวยมากเลยครับ โอ้กรรไกรนี่มาจากไหนนะ อย่าไปห่วงเรื่องนั้นเลยค่ะ นี่เสื้อของคุณค่ะ คู่นี้เขาน่ารักกันจังเลยนะ พวกเราไปร้านอาหารกันเลยไหม เร็วเข้า พวกเราจะสายแล้ว เมแกนเธอเชื่อมือช่างผมมืออาชีพเสมอแหละ คุณคิดว่าไงบ้างคะ ช่วยทำอะไรที่มันดูร่าเริงกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ ช่างทำผมเธอเข้าใจแล้วล่ะ แบบนี้น่าจะทำให้มันดูโรแมนติกขึ้นหน่อยนะคะ แล้วถ้าแบบนี้ล่ะคะเป็นไง
Aham.
ก็ไม่แย่หรอกนะ แต่ว่า งั้นลองเปลี่ยนตรงนี้ให้ดูดีขึ้นหน่อยดีกว่า
Aham.
โอ้ไม่นะ ผมจะแต่งงานกับโคมไฟหรือเปล่าเนี่ย สีทองจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง และนั่นแหละถูกต้องเลย ทุกคนมีความสุขมากเลยนะ เอาเงินไปเลยครับ ทำงานกับคนรวยนี่มันดีจังเลยนะ การเต้นรำในงานแต่งเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเลย นั่นเป็นเหตุผลให้คู่รักสุดร่ำรวยจ้างนักออกแบบท่าเต้นมาสอนพวกเขา มืออาชีพอย่างเธอจะสอนให้พวกเขาเต้นได้อย่างราบรื่นที่สุด เธอกำลังสอนเต้นให้พวกเขาอยู่ วางแขนของคุณให้ถูกที่ด้วยสิคะ ตอนนี้ดู perfect เลย น่ารักมากเลยล่ะ พวกคุณเหมาะสมกันมากเลยอะถ้าคุณไม่มีเงินจ้างนักออกแบบท่าเต้น คุณก็ต้องมีความคิดเจ๋งๆสักหน่อย เธอพูดว่าไงนะ พอลลี่กับแจ็ครู้วิธีที่จะเข้ามาแอบฟังในห้องนี้อยู่แล้วล่ะ พวกเขานี่ปลอมตัวได้สุดยอดเลย เอาแขนของคุณโอบเอวเธอไว้แล้วก็หมุนติ้วๆไปเลย ตอนนี้ถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยดีกว่า โรแมนติกมากเลยอะนี่เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย oops พวกเขาโดนจับได้แล้วล่ะ แหม ตอนนี้คู่รักไม่ค่อยมีเงินก็มีไอเดียในการเต้นแล้วล่ะ พวกเรามาซ้อมกันหน่อยดีไหมจ๊ะ มาเลย พวกเราได้เรียนรู้จากมืออาชีพมาแล้วล่ะ แหม ได้ซ้อมสักหน่อยก็คงจะดีมากเลยเนาะ
Mm.
Ah.
เค้กใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ
Oh.
อร่อยมากเลย ใส่ดอกลิลลี่เข้าไปด้วยนะ ดูเหมือนว่ามาตินเขาก็จะหิวเหมือนกันนะเนี่ย เขาก็เลยขอลองสักหน่อย อิวนี่มันอะไรกันเนี่ย ลูกค้าเรื่องมากสุดๆเลยแหละ แต่ดูเหมือนว่าเชฟก็จะมีเคล็ดลับ
Aham.
ลองชิมหน่อยสิคะ อิวฉันไม่กินหรอกนะ เปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆเลยนะ อะไรของเธอเนี่ย ฉันใส่ครีมเพิ่มก็ได้ ลองชิมหน่อยสิคะ แหวะ อุ๊ยตายแล้ว
Ah.
ไหนฉันลองแบบนี้หน่อยดีกว่า นี่ลองชิมดูเลยค่ะ เห็นไหมล่ะ สุดท้ายคุณก็ทำได้ perfect เลย เดี๋ยวผมจะจ่ายเงินให้คุณเยอะๆเลย ฉันนี่ฉลาดสุดๆเลย โชคดีจัง
Yes.
คู่บ่าวสาวไม่ค่อยมีเงินก็กำลังตัดเค้กอยู่เหมือนกัน ฉันรอจะชิมมันไม่ไหวแล้วล่ะ แขกทุกคนกำลังรอกันอยู่ และนี่ก็คือเค้กชิ้นแรก ใครจะกินดีจ๊ะ ฉันเองจ้ะ ฉันจ้า โอ้ทำไมรสชาติเหมือนกระดาษลังเลยอะอย่างน้อยก็0 แคลอรี่แล้วเนาะ มีใครอยากได้อีกไหมจ๊ะ คุณไม่ควรโมโหใส่เพื่อนของคุณหรอกนะ แต่มันก็กินไม่ได้จริงๆอะงั้นแค่โยนมันทิ้งก็ได้ แล้วดูเหมือนว่ามันจะได้ช่วยคนที่ไม่ค่อยมีเงินคนอื่นเขาด้วยนะ เย้ นี่มันเค้กนี่นา ดูสิว่าฉันมีอะไรมาด้วย นี่มันผงชาเหรอ นี่เป็นของขวัญแต่งงานที่ดีที่สุดเลย ทุกคนรับชาไปเลยจ้า แหม ตอนที่แขกทุกคนกำลังสนุกกันอยู่ ก็มีบางคนอยากช่วยทำความสะอาดโต๊ะน่ะ นี่มันอร่อยจัง พบกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเราได้เลยค่ะ พิธีการของคู่รักสุดร่ำรวยมีพิธีกรชื่อดังมาร่วมงานด้วยล่ะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังจ๊ะ ตอนนี้แหละตื่นเต้นสุดๆเลย พวกคุณแลกแหวนกันได้แล้วค่ะ เจ้าบ่าวเขาก็ใส่แหวนอันใหญ่ให้เจ้าสาว เย้ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะจ๊ะ พอลลี่กับแจ็คก็ต้องการพิธีกรเหมือนกัน
Hey.
ใช่ แต่ดูเหมือนว่าจะแพงไปหน่อยนะเนี่ย แล้วถ้าคุณไม่มีเงินแล้วก็คุณก็ไม่มีทางจ้างพวกเขาได้เลยล่ะ
Hi.
โอ้คนนี้ใครกันนะพ่อหนุ่มไร้บ้านคนนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ เราชวนเขาไปร่วมงานแต่งของเราด้วยดีกว่า นี่นายคิดว่าเราไม่รู้เรื่องเค้กที่นายกินเข้าไปเหรอ เราจัดการนายแน่ มากับพวกเราเลยนะ ฉันดีใจจังเลยที่ทุกคนมาร่วมงานกันวันนี้ เขาก็ทำงานของเขาได้ดีอยู่นะ จูบกันได้เลย เขายินดีมากจนร้องไห้ออกมาเลยล่ะ โอ้ บางทีเขาน่าจะไปเป็นพิธีกรงานแต่งงานนะเนี่ย คู่รักคู่ใหม่เขาทำอะไรกันหลังจากแต่งงานนะ รถเปิดประทุนสีแดงคันนี้จะพาพวกเราไปทุกที่เลยล่ะ ฮันนีมูนของพวกเราต้องเจ๋งที่สุดเลย ออกไปให้พ้นทางเลยนะ พอลลี่กับแจ็คก็กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดกัน เขาไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนแล้วนะ เขากำลังกลับบ้านกันอยู่นะ ไปได้เลยจ้ากัปตัน นี่พวกเขาสนุกอะไรกันอยู่นะ บางครั้งเงินก็ซื้อความสุขไม่ได้แล้วนะ คุณชอบวิดีโอการแต่งงานนี้ของพวกเราไหม คุณชอบพิธีการแบบไหนมากกว่ากันเหรอ ระหว่างพิธีการสุดหรูหราหรือพิธีการแบบประหยัดบอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow